สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องน้องหมาพาตะกุยมาอีกแล้วนะคะ โปรดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักๆจากครอบครัวของเราค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมป่ากล้วยแปลงใหม่ของย่ากับมะละกอฮอลแลนด์นะจ๊ะ ฮอลแลนด์ของย่าเท่าเข่าแล้วเท่าเข่าแล้วจ้าสูงเท่าเข่าแล้วกล้วยของย่า กล้วยของย่าปีนี้ย่าลงดินไปประมาณสามเดือนแล้วแน่ สามเดือนแล้วเพื่อนๆแต่กล้วยมันจะโผล่มาจาก มาจากโคนดินเลยในโคในดินเลยเพื่อนๆมันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นแบบอย่างนี้เนี่ยแบบอย่างนี้มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันโผล่มาจากโคนจากข้างล่างเลยจ้ะเพื่อนๆนี่มันโผล่มาจากข้างล่างเลยแล้วมันไม่ขึ้นเป็นอย่างนี้ปกติมันจะขึ้นอย่างนี้กล้วยของย่ามันจะขึ้นตาม ตามลำต้นกล้วยแต่ว่าปีนี้ ย่าปลูกกล้วยมันขึ้นโคน โคนส่วนมากมันจะเน่าเพราะว่าหน้าฝนเพื่อนๆ แล้วก็มันจะโผล่มาจากเอ่อ ใต้ดินมาเลยเพื่อนๆแต่ต้นน่ะจ้ำม่ำมากเลยนะ เพื่อนๆ ต้นมันจ้ำม่ำมากเลย ดูสิดูสิดูต้นมันสิดูต้นมันสิ นี่ ต้นจ้ำม่ำมากเลยเนี่ยเท่าแขนย่าใหญ่กว่าแขนย่าอีกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวย่าต้องมา เลาะใบแล้วก็ตัด ตัดไอ้หญ้าที่อยู่ในในใต้ต้นเนี่ย เพราะวันนี้ให้คนงานมา มาตัดหญ้าให้เพราะว่าย่าจะไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้าเลยใน ในสวนนี้ย่าจะลองดู เพราะว่าย่าจะทำมะละกอฮอลแลนด์ สวนเป็นมะละกอฮอลแลนด์กับกล้วย นี่ฮอลแลนด์ของย่าก็ได้ประมาณสามเดือนเหมือนกัน สามเดือนเหมือนกันนะเพื่อนๆ เท่าเท่าเข่าย่า นี่เท่าเข่าย่าแล้วจะเลยเข่านี่จ้ะเพื่อนๆฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์นะจ๊ะฮอลแลนด์จ้ะตอนนี้ราคาตกแล้วจากหกสิบห้าบาท จากราคาหกสิบห้าบาทตอนนี้ตกมาเหลือสามสิบสองบาทจ้าเพื่อนๆแต่ก็เห็นตังค์นะ เห็นว่ามันราคาลงแต่ก็ยังเห็นตังค์จ้าเพื่อนๆดูสิกล้วยตอนนี้ก็ราคาห้าสิบบาทนะจ๊ะ คุณสามีให้อ้อมมารับทางนี้ กล้วยตอนนี้ก็ราคาห้าสิบบาท นี่จ้ะ กล้วยกล่องกล้วยส่งเมืองจีนกิโลละห้าสิบบาทจ้ะเพื่อนๆนี่แหละได้กับค่ากับข้าวของย่า อุ้ยหนอนลงปะเนี่ย เนี่ยปกติหนอนมันชอบมานอน เนี่ยหนอนมันนอนนี่เพื่อนๆหนอนมันชอบมานอนตรงนี้นะ ต้องดูด้วยเพื่อนๆนี่มีขี้หนอนป่ะนี่มันมานอนเนี่ยเนี่ยหนอนมันนอนกินเลยนะ อุ้ย อุ้ยมีหนอนกินด้วย ต้องคิดโอ้หนอนกินจริงด้วย นี่หนอนอยู่ข้างใน หนอนจ้าเพื่อนๆหนอนจ้า ใช่ปะ ขี้หนอน ขี้หนอน จะต้องฉีดยา ฉีดยานะเพื่อนๆ มันไม่ใช่ของเล่นหรอก ถ้าเราเล่นๆเราก็ได้เราก็ได้ของเล่นๆ เราทำจริงจังเราทำจริงจังจ้า เป็นอาชีพเราทำเป็นอาชีพ ต้องคอยดูเดี๋ยวต้องบอกคุณสามีเขาบอกเขาจะมาพ่นยา เขาพ่นยามะละกอทุกอาทิตย์ นี่เพื่อนๆต้องดูแต่ต้นนั้นน่ะหนอนลงแน่นอนต้นนี้ไม่ลงดูสิ มันโผล่มาจากดินอวบมากเดี๋ยวย่าก็ต้องมาตัดเถาแต่ตอนนี้งานย่าเยอะ ย่าไปพ่นยาฆ่าหญ้าก่อน เสร็จไปแล้วแปลงหนึ่งพรุ่งนี้เข้าอีกแปลงหนึ่งนี่อู้ยอวบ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 อุ้ยอวบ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 เจ็ดเดือนได้ตังค์นะจ๊ะตอนนี้ได้สามเดือนแล้วเพื่อนๆอีกสี่เดือน อีกสี่เดือนทั้งมะละกอทั้งเออกล้วย ก็ได้ตังค์นะจ๊ะ นี่ย่าต้องมาตัดต้นออกให้เหลือต้นหนึ่งแต่ว่าคอยแป๊บหนึ่งก่อน ตอนนี้ยังไม่ว่าง ไม่ว่างจริงๆใครมาช่วยหน่อยนะมาช่วยทำงานหน่อย <laughs> ทำอย่างก็ทำงานหนักเหลือเกินเพื่อนๆทำประมาณ เจ็ดโมงครึ่งสิบโมงก็เพ่นแล้ว <laughs> เพ่นแล้วค่ะแดดร้อน แดดร้อนไอ้นี่ก็กะว่า จะมาทำกันสองคนผัวเมียแต่ดูลักษณะแล้วทำไม่ทัน <laughs> ก็เลยให้คนงานมาตัดหญ้าให้เรียบร้อยไป เราจะได้เบาแรง เราจะได้เบาแรงนอนฝันหวานมั่ง ไม่งั้นก็โอ้ย จี้ตูดจี้ตูด เออดูยาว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 สวยมากสวยมากงามงามงามจะต้องมาใส่ปุ๋ยนะวันนี้ไปซื้อปุ๋ยมา วันนี้ไปซื้อปุ๋ยมาแล้วคอยฝนฝนมาอีกรอบนี้จะใส่ปุ๋ย เพราะยังไม่ได้เปิดน้ำเลยเปิดน้ำก็ได้ แต่ว่าตอนนี้อยากอยากให้ฝนตกมากกว่า เพราะอะไรจะได้ไม่ต้องเสีย ต้องไม่ต้องเสียเสียตังค์ ดูดน้ำโอ้กล้วยงามมากเพื่อนๆงามมากงาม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 จริงๆมะละกอก็งามกล้วยก็งามคนก็งามนะคะ คนก็งามเด้อพี่น้องเด้อ ได้สามเดือนแล้วเข้าสามเดือนแล้วเพื่อนๆนี่ อีกสี่เดือนนะคะสี่ห้าเดือนก็ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีก แต่ถ้าขยันก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูบ่อยๆวันนี้ไม่มีเดอะแก๊งนะคะ เดอะแก๊งอยู่คนละทางกับย่าเลยวันนี้เดอะแก๊งอยู่คนละทางกับย่าเลย ยังไม่ได้เข้าบ้านไปซื้อปุ๋ยมาคุณสามีมารับนะ ไปซื้อปุ๋ยมาไปซื้อยามา ก็เลยแวะมา แวะมาก่อน แวะดูกล้วยก่อนเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยปกติเราปลูกกล้วยมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ อันนี้มันไม่ขึ้นมันขึ้นมาโผล่มาทางใต้ดินเลย มันโผล่มาจากเง่าเลยเพราะว่าเอา เอาเง่าใหญ่มาเลยแหละ ให้ให้คนงานขุดเง่าใหญ่มา เราจะได้ กล้วยที่สมบูรณ์ ก็สมบูรณ์จริงๆนะเพื่อนๆ แล้วก็มีคนแนะนำว่าหน้าฝนห้าม ห้ามเอาดินกบหมด ดินที่แมคโคร ดินที่ ที่แมคโครขุดอ่ะ ย่าก็เอาแมคโครกบด้วยนะเพื่อนๆ เขาบอกว่าห้ามให้แมคโครขุดกบ กบหมดมิดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันตายก็จริง ๆ เพื่อนๆ เพราะว่า มันมันมันไม่ขึ้นข้างบนอย่างเงี้ย อันนี้ย่าเอามาซ่อม ย่าเอามาซ่อม มันมีบางต้นที่ไม่สมบูรณ์ย่าก็เอามาซ่อมเนาะ ไม่ใช่ว่ามันจะได้สมบูรณ์หมดนะนี่มันไม่สมบูรณ์ย่าก็เลยเอามาซ่อม ปกติมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราปลูกใหม่ อันนี้ไม่เลยค่ะ ขึ้นมาจากข้างล่าง ไอ้ต้นตอมันอะ ต้นตอมันอะหายไปละ ต้นตอมันเน่าไปละแต่มันขึ้นจากข้างล่างดูสินะอวบ อวบอัน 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 พ่อหนอนลง กล้วยหนอนลง เออ เออเออเออ หนอนลงตรงไหนน้องแม่นั่น นั่นแหละ นอนแองแมงกายกาย กายขาคอยเลย คอยกินยอด ก็เลยให้เพื่อนๆมาดูอัปเดต อัปเดตเขายังตัดไม่เสร็จเหลือหน่อยนึงบอกว่าถ้าอยู่ก็ให้เขาเหมาไว้จบไปเลย ไม่อยู่ ไม่อยู่นี่นะ ดูมันโผล่มาจากดินอันนี้มาซ่อม อันนี้ยาซ่อมใหม่ ที่มันโผล่มาจากดิน โตเร็วมาก นี่นี่ซ่อม ซ่อมซ่อมซ่อมจะซ่อม ซ่อมซ่อมจะซ่อม นี่ สิบไร่นะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ พาเพื่อนๆมาชม ป่ากล้วย มะกอ สุดฮอต <laughs> ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า หน้าเจอกันใหม่นะคะนี่เถาพันแล้วเนี่ย ยังไม่มีเวลาตัดเถาบ๊ายบายจ้าเพื่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า นี่ สามเดือนกว่าแล้วค่ะ บ๊ายบาย